ตายเห็นไหมโอ้โหทุกคนครับ โอ้โห เราต้องมาช่วยกันสอนภาษาอังกฤษกับไบเบิลแล้วนะครับ อย่างนี้ มันไม่ได้เลยจริงๆครับ ไม่ต้องรีดเลยช็อปอยู่แต่บ้านเรียนออนไลน์ยาวๆ สั่งตัดมาแพงด้วย ช็อปตัดแพงเหรอครับอันนี้ผมไม่เคยรู้เลยเนี่ย
หืมชอบอะไรนะ
เสื้อช็อปต้องสั่งตัดเองด้วยเหรอครับ หรือว่ามหาลัยเขาไอ้นี่มาให้
เขาให้เราซื้อเขาก็จะมีไซส์แต่ว่าไม่ต้องตัดเองก็จะมีบอกว่า
อ๋อ
ไซส์ S ถึง X เอ็กซ์ แอล อะไรเงี้ย เราก็ไปลองตัวอย่างแล้วก็เราก็สั่งตามนั้น
อืม ไบเบิลแฟนๆอยากเห็นคุณไบเบิลใส่ช็อปนี่ใส่ได้ไหมช็อปอยู่ไกลไหมฮะ
อืมอืม ได้
อยากเห็นไบเบิลใส่ช็อปครับ ชีวิตจริงต่างกันคนละโลก คำถามนี้น่าสนใจครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ผมเรียนจบที่เกษตรบางเขนครับ อยู่ตรงเกษตรบางเขนเลย เออเกษตรบางเขนเลยครับ
เออ เกษตรบางเขน
ใช่
โอเค แล้วชอบ ผมครับ
อ๋อเป็นสีนี้เหรอ สีกลมๆ
โดนบังคับจริงๆครับผมไม่ใช่เหมือนครับ
<laughs> ไม่ได้เต็มใจเลยโดนบังคับไป
ไม่ไม่ได้ใส่มานานแล้วเสื้อแข็งไปหมดแล้วครับ
อ๋อเอลไบเบิลเทคโอเวอร์นี่หว่าก็กำลังจะถามอยู่ว่าทำไม ชื่อไอจีเป็น Kinnporche โอเคผมผิดเองอันนี้โอ้ damn
ประมาณนี้ครับผม
อืม you look the shit
<laughs>
อุ้ยเท่มากเลยขอโทษครับ
ยังสอบไม่เสร็จครับผมสอบวันที่ยี่สิบครับผมเดือนนี้ครับ
อืม เออเมื่อกี้ที่ผมพูด the shit เป็นสแลงนะครับก็คือแปลว่าเฮ้ยมันดีนะมันดีแต่ถ้า shit เฉยๆก็คือ
ลูกชิด
shit เฉยๆก็ไม่
ลูกชิด
shit the shit คือแบบว่าเฮ้ยมันเฮ้ยโห โคตร cool อ่ะเออเออมันมันเป็น feel นะ <laughs> ขอโทษจริงๆอันนี้เผลอหลุดครับ อืมโอ้ แมวครับตอนนี้แมวอายุกี่กี่เดือนนะครับ
สี่ขวบแล้ว
โอ้โหน้ำหนักเหมือนเป็นตันอ๋อสี่ขวบแล้วโอเคฮะ
สี่ขวบแล้วถ้าเกิด คำนวณเป็น อายุของคน อ่าเกรย์น่าจะประมาณสามสิบกว่าแล้ว
อ๋อ Mister Gray เป็นมิสเตอร์หรือมิสซิสนะมิสเตอร์เนาะ
เกรย์ มิสเตอร์
โอเค
อ๋อไม่พอใจ
ผมมากลัวแมวมากเลยรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เอออันนี้คือตอนเด็กๆอ่ะผมเคยให้เหมือนแบบ ซื้อหมูปิ้งให้แมวกินแต่เป็นแมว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 ข้างถนนแหละเราก็เคยให้กินใช่ไหม
อืม
พอเราเอาหมูปิ้งให้แมวกินอ่ะแล้วเราเดินหันหลังมา แล้วเหมือนเราหันกลับไปบ่อยๆอ่ะแมวมันกระโดดขึ้นมาเหมือนจะแบบ เหมือนจะกระโดดขึ้นมาตบผมอย่างเงี้ย กลัวมากผมวิ่งหนีเลยนะตั้งแต่วันนั้นก็กลัวแมวอีกเลย
อ๋อ
ใช่ครับ เราไม่สามารถรับรู้อารมณ์แมวได้ครับ
มาเราเซตเวลา บ่ายสองครึ่ง
ได้ครับตอนนี้กี่โมงแล้วครับผม
เดี๋ยวต้อง บ่ายสองยี่สิบสอง
อืมอีกแปดนาที
คำถามมีใครแบบคำถามคาใจนี่คือ รีบถามรัวๆแล้วครับเราจะ speedrun นะ
ได้ครับมาก <laughs>
มีช็อปมีเกียร์มีเกียร์ครับผม
ซีเอฟนี่
เกียร์อยู่ที่บ้านที่เชียงใหม่ครับผม เคยโดนคุณเกยข่วนไหมเคยโดนครับผม
เกียร์คืออะไรอะ
มีช็อปมีหน่อย รีวิวกล้ามหน่อย กล้ามของทุกคนในโลกนี้ก็มีเหมือนเหมือนกันนะครับ
เป็นมาโซ ผมไม่มีกล้ามนะครับผมเป็นของเหลว
พี่เปิ้ลประดิษฐ์อะไรให้วิวบ้างก็อย่างที่โชว์ในวิดีโอครับผมวิดีโอที่โพสต์ไปอะ
รีวิวอัพ
ต้องทำงาน
อ่านไม่ทันเลย คอมเมนต์เร็วมากเลยโอ้โห
เอ่อ กินทุเรียนครับผมชอบครับ
จริงเหรอคุณเปเปอร์ชอบกินทุเรียนเหรอโอ้
เสื้อช็อปขายต่อไม่ได้ครับผม ไม่ขายต่อครับผม มีเกียร์อ๋อมุกนี้อ๋อ เขาเรียกอะไรมุกมุกเอ่อมีเกียร์เป็นประจำของวิศวะครับผม
เกียร์คืออะไรอะครับคุณไบเบิลเกียร์อยากรู้ว่าเกียร์คืออะไร
เกียร์ก็คือเอ่อ ภาษาไทยลืมลืมชื่อไปแล้วแต่ว่า
มันคือแหวน
you know the the little rings with teeth on it ที่มันมีฟันอะ ที่มัน you know the interlocked in the transfer motion
อ๋อ อ๋ออ๋อคล้ายๆฟันเฟืองอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าอ๋อ
yeah
got it
อืม เฟืองใช่ป่ะภาษาไทยเขาเรียกกัน
อืม
อืม
อืมฟันเฟือง
แล้วก็มันจะเป็นสัญสัญเป็นสัญลักษณ์ของวิศวะ ผมก็เลยแจกวิศวะตอนขึ้นปีสอง
อ๋อ
yeah
อ๋อ
เป็นสร้อยของ ฟันเฟือง
แฟนคลับถามครับ What about this evening you gonna live again or not
อ๋อ แล้วแต่เดี๋ยวดูก่อน I won't ไม่พูดมากครับผม
อืม <laughs> เข้าใจไหมครับ ฟังครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคอครับผม โอ้ I like this one นะ Is your name Wi-Fi? Because I'm feeling a connection. <laughs>
เอาไปเอาใช้ใช้มุกนี้ไปจีบได้นะครับผม
ใช่ครับผม
Wi-Fi connection เนี่ย
อือหือ
ล่าสุดมันลืมภาษาไทยไม่ได้ลืมครับผม ผมเชื่อว่าบางคนก็อาจจะคิดคำไม่ออกครับแต่ไม่ได้ลืมภาษา
เออไม่ได้ลืมใช่เราไม่ได้ลืมนะแต่แบบบางทีเรานึกไม่ออกจริงๆ เออ ขอ confirm ครับ confirm มีแผนอะไรจัดการกับพวกตระกูลหลักไหมมีแน่นอนครับ รอ
นี่ครับผม
มีแน่นอนรอ
คนหลักจำกัดง่ายมาก
ใช่
It's easy
Too easy. I want it harder. เอออะไร
ได้เกียรตินิยมไหม no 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 แค่รอดก็บุญแล้วครับผมพูดเต็มปากเลย
จริงครับพอเรียนสักพักเราจะรู้สึกว่าจบได้ก็แทบจะกราบแล้วเรื่องจริงเลยครับผม
อย่าคิดนะว่าที่ผมอ่านหนังสือหนักนี่เพราะว่าผมอยากจะได้เกรดคือก็อยากได้เกรดดีครับแต่ว่าต้องอ่านขนาดนี้ถึงจะรอดครับผมไม่ไม่คือถ้าเกิดอยากจะแบบว่า ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็ต้องแบบว่าอ่านเป็นผีบ้าเลย
<laughs> ใช่ คือถ้าเราอ่านเพื่อให้รอดอ่ะ มันจะอ่านแค่ช่วงเวลาหนึ่ง แต่ถ้าต้องการที่จะแบบว่า เก็บทุก A อ่ะ มันต้องอ่านทั้งชีวิต
อืม
จะประมาณครับก็คือจะไม่มีเวลา
ใช่ใช่
เลย
ไม่แล้วก็แล้วก็เราเราต้องเราต้องแบบเป็นคนเก่งอยู่แล้วเราก็ต้องอ่านเพิ่ม คือที่ผมอ่านเยอะขนาดเนี้ยผมอ่านเพื่อรอดครับผม เอาเพื่อรอดอย่างเดียว
ชัดเจนเลยครับทุกคน นี่คือชัดเจนเลยนะครับนี่คือทริคในการผ่านมหาลัยเลยนะครับ หนึ่งนะครับ เก็บที่สรุปครับ
ต้องเอาตัวเองรอด
<laughs> เก็บที่สรุป ไปซื้อตามร้านถ่ายเอกสารมีขายครับผม ทุกที่ในมอ รอดูเวกัสกับมาเก๊า เออตอนเบิ้ลรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม
ตอนตอนที่อ่ารู้ว่าผมเนี่ยมาเล่นเป็นมาเก๊า <laughs> ตอนที่เราเจอกันครั้งแรกที่ร้านตัดผม
ก็โอเคนะก็ตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่า มายเป็นพี่แต่ว่าเราต้องเล่นเป็นน้อง เราเลยแบบไม่ไม่ค่อยอยากเรียกพี่เท่าไหร่เดี๋ยวมันจะ
ใช่
เอ่อติดเป็นนิสัย
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราเนี่ย แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกคือถ้าเหมือนเราตั้งกำแพงแต่แรกเนี่ยเสร็จมันจะละลายยากตอนหลัง อันนี้คือเหตุผลนะครับทุกคนใช่เพราะว่าเวลา
ผมไม่ใช่ลูกครึ่งครับผม
เออจะถามแรมเบิลเป็นลูกครึ่งเอาคนไทยแท้เลยใช่ไหมครับ
ผมเป็นคนไทยครับผม คนไทยแท้ครับผม
อืม สองครึ่งยังเนี่ย ผมดูนาฬิกาไม่ได้เลย
อีกสามนาทีครับมีคำถามอะไรอีกไหมครับ
อีกสามนาทีครับผม โบริง อินเทอร์เน็ตผม delay มากเลยเนี่ย เพิ่งจะเห็นคอมเมนต์ อ่านเพื่อรอดนะ เทโกเวอร์อ้าว มีคนถามว่า จะไลฟ์กับ
เชื้อสายจีนใช่ครับผม
พี่สะใภ้หรือเปล่า พี่ไบเบิลพี่มา just tell me you love me I will die happy I love you I love you ทำไมพี่เบิลชอบแกล้งพี่บิวคะ
อืม
ทำไมพี่ไบเบิลชอบแกล้งพี่บิวคะ อันนี้ทุกคนอยากรู้มากว่าทำไมชอบแกล้งเขา
ทำไมชอบเหรอ
เออ คุณไบเบิลตอบไป แล้ว
Oh, I love reading books.
เรื่องของเราสองคน
I don't have time to read though, unfortunately. Miss you. อีกสองนาทีนะครับผม two minutes two minutes
อ่านไม่ทันจริงๆนะคืออ่านไม่ทันเลยสไลด์แบบ
ผมชอบผมเป็นคนชอบสัตว์ทุก อย่างครับผม คือผมเป็นคนรักสัตว์แบบ ไม่ค่อยกลัวสัตว์อะไรเลยครับ คือถ้าเกิดไป ในป่า <laughs>
ในป่าเนี่ย
ไม่ที่จะพูดมุกแต่ว่า นึกไม่ออกมี set up แล้วแต่ว่าคิด punchline ไม่ออก อ๋อรีวิวพี่เอ็กกับป๋า มาเก๊า
อ๋อ
ป๋าเราเท่ไหม
โหโคตรเท่ป่าเราเท่มาก เท่สุดๆแต่ถ้าใครอย่าเผลอไปคุยด้วยนะครับ
เออ
หนีไม่ได้เลยจริงๆ <laughs> คุยไม่จบเลย เขาชวนคุยเก่งมากป่าเราชวนคุยเก่งมากแต่คือแบบลุคเท่มาก
<laughs> เขาเป็นอ่านัก voice over นี่เสียงเสียงแน่น
เสียงเขาจะเป็นแบบเนี้ย ไบเบิลทำเสียงแบบ
โอ้ใช่ครับผม ไปผมวันนี้
ใช่
บ่ายสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีแล้วนะครับ
โอเคครับตอนนี้เล็กหนึ่งนาทีนะครับใครอยากจะถามอะไร
อีกหนึ่งนาทีนะ
ถามได้เลย
เดี๋ยวเราจะต้อง ลาก่อนนะครับวันนี้
Yeah I'm so happy I love you guys.
Hello hi
พี่มาเล็กลองเรียกไบเบิลอ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวก่อนปิดคลิปผมเรียกไบเบิลว่าเฮียแล้วกันนะเป็นเสียงมาเก๊า โอเค สองครึ่งยัง
สองครึ่งแล้ว
โอเคครับ <coughs> เฮีย เกาว่าเดี๋ยวเกาต้องไปดูหนังต่อแล้วอ่ะ เฮียจะไปยังผมเฮียไลฟ์ตั้งนานแล้ว
ไปไป ไปกับใคร
ไปกับเพื่อนแหละ เฮียไม่ต้องรู้หรอก ยังไงเดี๋ยวเฮียก็เจออยู่ดีแหละเดี๋ยวเย็นนี้เขาก็มาส่ง
อย่ากลับดึกนะ
เกาไปแล้วนะ
ดูแลตัวเองด้วย
อืม
ได้
โอเคไปแล้วเฮีย
โอเค
บาย
บายครับ
ขอบคุณครับทุกคน
everybody เจอกันทุกคนนะ